ตืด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  Morning นะคะพวกเธอ Morning นะคะพวกเธอ แมวสองตัวมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันไปนะคะอ้ายสน้อยอ้ายสน้อยวันนี้ชอบที่สูงนะคะ ชอบที่สูงนะคะพวกเธอ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ว่าอีกตัวหนึ่งจะนอนตรงไหนนะคะอ้ายสน้อยอ้ายสน้อยห่างกุดจุ้ยอ้ายสน้อยห่างกุดจุ้ยยังไงยังไง แมวชอบที่สูงนะคะ นางคงจับจี้จกได้นะคะ จี้จกได้นะคะ ตอนนี้ขึ้นไปแล้วลงไม่ได้ทำเยี่ยงไรทำเยี่ยงไร ส่วนอีกตัวนั้นเจ้ากาแฟแต้แวสเจ้ากาแฟแต้แวสวันนี้ชอบที่ต่ำนะคะ ชอบที่ต่ำนะคะ วันนี้นางอยู่ในสุขาวดีนะคะ สุขาวดีนะจ๊ะอ้ายตัวแสบอ้ายตัวแสบยังไงยังไงเจ้ากาแฟแต้แวส และแล้วนางก็มาอยู่จุดเดิมตรงนี้นะจ๊ะ จ้องนกนั่นเอง จ้องไปจ้องไปก็ไม่ได้พี่นกน้อยหรอกจ้ะ ได้แต่จ้องนะจ๊ะอ้ายสน้อยห่างปุดจุ้ยอ้ายสน้อยห่างปุดจุ้ย ดูหางของนาง ดูหางของนาง จ้องพี่นกน้อยไป จ้องพี่นกน้อยไป วันนี้เราเช็คอินที่หอพักงาทองเฮาส์อู่สกุลซอออโต้สวิตนะจ๊ะออโต้สวิตให้ดูมุมจ้องนกนะจ๊ะมุมจ้องนกนะจ๊ะได้ยินแต่เสียงพี่นกน้อย นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ตรงนู้นนะจ๊ะอยู่ตรงนู้นนะจ๊ะพี่นกน้อยของไอ้เสือ บินไปแล้วนะจ๊ะบินไปแล้วนะจ๊ะพวกเธอ นกก็ชอบมาเกาะอยู่มุมนี้นะจ๊ะมุมนี้นะจ๊ะพวกเธอ อ้ายสน้อยหางกุดจุ้ยก็ชอบมาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะชอบมาอยู่มุมนี้นะจ๊ะอ้ายสน้อยหางกุดจุ้ยอ้ายสน้อยหางกุดจุ้ย ยังไงยังไงอ้ายสน้อยอ้ายสน้อย